ก็จะมีประเด็นที่กราบเรียนสนทนากับอาจารย์สงบครับ ที่ย้อนไปในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเสด็จไปกรุงกบิลพัสดุ์เพื่ออนุเคราะห์พุทธบิดา และก็ปริยุรญาตินะครับ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เป็นเหตุให้พระองค์บัญญัตินะครับ อย่างเรื่องของการที่บุคคลจะบวชหรือบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุก็ตามหรือสามเณรก็ตามนี่ครับ ต้องขออนุญาตผู้ที่เป็นมารดาบิดาก่อนนะครับ มีความละเอียดอย่างไรครับอาจารย์ครับกราบอาจารย์ครับ
เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพุทธานุญาตให้ท่านพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌายะ บวชราหุลกุมารเป็นสามเณรแล้ว คราวนี้พระเจ้าสุโธทนะท่านก็เกิดความโทมนัสเป็นอย่างยิ่ง ท่านก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ทรงขอพรจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามหาบพิตรอาตมาล่วงพรซะแล้ว ก็หมายความว่าอาตมาไม่ได้ให้พรแก่ใคร แต่พระเจ้าสุโธทนะนั้นก็กราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่ได้ขอพรในสิ่งที่ขัดกับพุทธประสงค์ ข้าพระองค์ขอพรเพื่อเป็นประโยชน์แก่พระวินัยและก็แก่ผู้ที่เป็นพุทธบริษัท ในส่วนนี้ข้าพระองค์จะขอพุทธานุญาตกราบทูลว่าในการที่พระองค์ยังพเยาว์อยู่นั้น เมื่อพระองค์ทรงเป็นเจ้าชายอยู่ ข้าพระองค์ก็หวังอยู่ว่าพระองค์จะได้สืบทอดราชสมบัติเป็นกษัตริย์สืบต่อไป แต่เมื่อพระองค์ทรงเสด็จออกผนวดแล้ว ข้าพระองค์ก็เสียใจ แต่ก็ยังพอบรรเทาว่ามีนันทกุมารยังอยู่ จะเป็นรัชทายาทในการสืบราชสมบัติ และต่อมานั้น พระองค์พานันทกุมารออกบวช ข้าพระองค์ก็เสียใจยิ่งนัก แต่ก็ยังเบาใจอยู่ว่า มีราหุลกุมาร ซึ่งเป็นหลาน จะได้เป็นรัชทายาทสืบต่อในการ สืบราชสมบัติต่อไปอีก แต่บัดนี้ พระองค์ได้นำราหุลกุมาร ไปบรรพชา ให้บรรพชาเป็นสามเณรซะแล้ว ข้าพระองค์เสียใจยิ่งนัก อันความรัก ต่อบุตรก็ดี ต่อหลานก็ดี เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น จากผิวหนังจดเชื่อในกระดูก ตั้งอยู่ในหทัย ไม่มีความรักใดจะยิ่งเกินไปกว่านั้น ตั้งแต่นี้ต่อไปข้าพระองค์ขอวโรกาสเพื่อที่จะ ให้พระองค์ทรง ประทานพรในส่วนนี้ว่า ต่อไปนี้หาก กุลบุตรใดประสงค์จะบวชและมารดาบิดาไม่อนุญาตนั้น ขอสงฆ์อย่าได้บวช กุลบุตรนั้น ให้เป็นภิกษุหรือให้เป็นสามเณร ในเพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงประชุมสงฆ์ แล้วก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดเป็นผู้อุปัชฌาย์ ให้การอุปสมบทแก่กุลบุตรผู้ที่มารดาบิดาไม่อนุญาต เป็นอาบัติ อันนี้ก็เป็นสิกขาบท ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติห้ามสำหรับผู้ที่ จะขอบวชนั้นจะต้องได้รับการอนุญาตจากมารดาบิดาก่อน แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น ภรรยา อย่างนี้ ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ห้ามในทางพระวินัย แต่ว่าก็เป็นมารยาทของ การอยู่ร่วมกันของ ชาวบ้านก็จะต้องบอกกันให้รู้ให้ทราบ อันนี้แต่ว่าไปก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดข้อห้ามนะครับไม่ได้เป็นอันตรายิกธรรมอะไร คำว่าอันตรายิกธรรม ข้อที่จะต้องไปขอ อนุญาตจากมารดาบิดานี้ ถ้ามารดาบิดาไม่อนุญาตก็ถือว่าเป็นอันตรายิกธรรมคือเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการบวช เพราะว่าพระองค์ทรงห้ามไว้ อันตรายิกธรรมในการที่จะต้อง พระอุปัชฌาย์หรือว่าพระอาจารย์ในการก่อนที่จะบวชนั้นเนี่ยจะต้องถามก่อนนะครับในข้อห้าม ก็คือว่าเป็นโรคต้องห้ามไหมเช่นโรคเรื้อนไหมฝีไหมกากไหม โรคมองข้อคือหอบหืดโรคปอดไหมลมบ้าหมูไหมแล้วก็ถามว่าเป็นมนุษย์ไหม เป็นผู้ชายไหมเป็นไทยไม่ใช่เป็นทาสใช่ไหมเป็นหนี้หรือเปล่าและอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามารดาบิดาอนุญาตหรือเปล่า แล้วก็มีอายุครบยี่สิบปีไหมมีบาตรมีจีวรครบไหม มีพระอุปัชฌาย์ไหมอุปัชฌาย์ชื่ออะไรแล้วก็เจ้าเองก็ชื่ออะไร อันนี้ ก็เป็นอันตรายิกธรรมที่ท่านจะต้องถามแล้วก็ต้องตอบว่ามีหรือไม่มีก็ตอบตามนั้นนะครับ แล้วก็ ในการที่จะห้ามจริงๆก็คือว่าที่กล่าวมานี้ นะถ้าอายุไม่ครบยี่สิบปี แต่ไปบวชอันนี้ก็ไม่ได้เป็นพระที่สมบูรณ์ ถ้ารู้ก็ให้สึก หรือว่าถ้าอายุเกินแล้ว เกินยี่สิบแล้วก็ก็ให้บวชใหม่นั่นแหละ ในสิกขาบทที่ห้าสัปปานวรรคที่เจ็ดว่า ภิกษุรู้อยู่เป็นอุปัชฌาย์ให้อุปสมบทแก่กุลบุตรผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีท่านก็ปรับอาบัติเป็นปาจิตตี แล้วก็ คุณสมบัติที่กล่าวมาแล้วที่อาจารย์วิชัยถามนี่ก็คือบิดามารดาก็ต้องให้การอนุญาตถ้าไม่ให้การอุปญาตถ้าไม่ให้การอุปญาตถ้าไม่ให้การอนุญาตนั้น ถ้าบวชก็เป็นกรณีซึ่งต้องห้ามเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของพระวินัยที่ที่พระองค์ทรงบัญญัติ ในกรณีซึ่งไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของผู้ที่จะขอบวช ก็คุณสมบัติก็จะต้องครบนะครับก็ มีเรื่องของความเป็นผู้ที่มีอายุยี่สิบปีเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นมนุษย์แล้วก็ไม่ถูกตอนไม่กระทำอนันตริยกรรมมาก่อนไม่ไปเข้ารีดเดรัจฉีในขณะที่เป็นภิกษุแล้วก็ขอกลับบวชมาบวชใหม่ หรือว่าไม่เคยต้องอาบัติปาราชิกอันนี้ก็เป็นเป็นคุณสมบัติหลัก คุณสมบัติหลักอันนี้เนี่ยถ้ารู้ก็คือต้องให้สึกหรือว่าการบวชนั้นถ้าไม่รู้ก็ถือว่าไม่เป็นภิกษุ ที่สมบูรณ์แบบนะครับที่สมบูรณ์โดยเฉพาะผู้ที่เป็นปาราชิกมาแล้วเนี่ย เมื่อมาบวช โดยที่สงฆ์ก็ไม่รู้ก็บวชให้ บวชในชาตินั้นนี่ ทั้งชาติจะบวชกี่หนก็ตามหลังจากต้องปาราชิกแล้วเนี่ยไม่เป็นภิกษุ ไม่เป็นภิกษุเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ในกรณีซึ่งมารดาบิดาไม่อนุญาตนี้ถ้าบวชแล้วก็ไม่ให้สึก แต่ว่าก็ปรับอาบัติทุกกฎ กับ คณะสงฆ์ที่ให้บวชนะครับถ้ารู้อยู่ ถ้ารู้อยู่ตั้งแต่แรก รู้อยู่ตั้งแต่แรก ยังขืนบวชให้อยู่ก็ท่านปรับอาบัติทุกกฎนะครับ แล้วก็เป็นข้าราชการมาก่อนไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือกรณีซึ่งเป็นข้าราชการท่านก็ห้าม แต่ว่า ถ้าหากว่าได้รับอนุญาต ให้มาบวชอันนี้ก็ก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีโทษอาญาแผ่นดินติดตัวหรือเปล่าหรือร่างกายพิการไหมมีโรคเรื้อรังไหมหนีบวชไหมเป็นทาสไหม มี อัฐบริขารไม่ครบแล้วก็ คุณสมบัติเหล่านี้ ถ้ารู้ทีหลัง ก็ไม่ถึงกับให้สึก แต่ก็ปรับอาบัติสำหรับผู้ที่ให้บวชนะครับ กรณีที่อาจารย์วิชัยถามนี้ก็คือว่า เป็นคุณสมบัติต้องห้ามอันเดิมแต่ว่า เมื่อบวชแล้ว ก็ไม่ถึงกับขนาดให้ขาดจากเป็นภิกษุคือบังคับให้สึก ก็เป็นเพียงแต่ว่า คณะสงฆ์เป็นอาบัติทุกกฎ แต่ว่ากรณีที่ร้ายแรงก็คืออายุไม่ถึงยี่สิบปีแล้วบวชเป็นภิกษุ กรณีซึ่งไม่ได้เป็นมนุษย์ กรณีซึ่งไม่ได้เป็นผู้ชายกรณีซึ่งต้องอนันตริยกรรม กรณีซึ่งไปเข้ารีดดิรถีมาก่อน หมายความว่าทั้งที่เป็นภิกษุนั่นแหละไปเข้ารีดดิรถี แล้วก็ สึกไปแล้วมาขอบวช แล้วก็เคยต้องอาบัติปาราชิกมาก่อน อันนี้นี่เป็นคุณสมบัติแบบ คอขาดบาดตายหมายความว่าเป็นประเภทที่ว่าหนักเลยคือบวชก็ไม่เป็นภิกษุ แล้วก็ ถ้ารู้ทีหลังก็ให้สึก นะครับ